อ่ะมีคำถามนะ ไอ เกาะกลางเนี่ย ขายไม่ทันละ เบลเลอร์เลย เกาะกลางเบลเลอร์เลยแล้วไงวงเวียนคอขวดข้างหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ยจากถนนสี่เลนกลายเป็นเหลือเลนเดียวเนี่ยมึงทำไว้ทำเหี้ยอะไรวะ เนี่ย วงเวียนเนี่ยส้นตีนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เอาหัวเหี้ยอะไรคิดกันวะหัวแม่ตีนเหรอ จากสามเลนสี่เลนนะเป็นคอขวดวงเวียนเหี้ยอะไรเนี่ยเหลือเลนเดียวเนี่ย น่ะ ประโยชน์เหี้ยอะไรวะ นั่นน่ะ น่ะเห็นไหม เหี้ย พื้นที่ถนนในสัตว์ไม่ได้ใช้ประโยชน์ควยอะไรเลย เนี่ย เนี่ยมึงเว้นไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เกาะกลางไอสัตว์มึงเอาไว้เตะตะกร้อกันเหรอ ฮะมึงทำสนามกีฬาตรงนี้กันเหรอ ฮะ เนี่ย ไอสัตว์วงเวียนเหี้ยอะไรเนี่ย สี่เลนเนี่ยเหลือสองเลนเนี่ยแล้วก็ไปกันไม่ได้เนี่ยติดไอพวกยูเทิร์นเนี่ย เว้ย เนี่ยเกาะกลางเนี่ยมึงมีไว้ทำส้นตีนอะไรเนี่ยไอสัตว์ เนี่ย เอาไว้ให้พ่อมึงเตะตะกร้อกันเหรอ ชิบหาย เย็ดแม่งทำถนนทุกควยกันเนี่ย กูจำได้ว่าเมื่อก่อนไม่มีนะ ไอสัตว์ เนี่ย ไอสัตว์ทำเกาะกลางไว้เหี้ยเอาอิฐมาลงไว้เป็น ทำอะไรเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆเลย